การปฏิบัติการพยาบาลขั้นพื้นฐาน Basic Nursing Practice การดูแลผู้ป่วย ครอบครัว และกลุ่มบุคคลในสถานพยาบาล ที่บ้าน ที่โรงเรียน โรงงาน ที่ทำงาน แผนกผู้ป่วยนอกและในชุมชน เพื่อส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันความเจ็บป่วย การฟื้นฟูสภาพ และช่วยในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ที่จะทำให้บุคคลฟื้นหายจากความเจ็บป่วย หรือตายอย่างสงบ โดยพยาบาลวิชาชีพระดับปริญญาตรี
ตัวอย่างการปฏิบัติการพยาบาลตามสถานพยาบาลต่างๆ ดังนี้ 1. โรงพยาบาลรัฐ และโรงพยาบาลเอกชน ดูแลผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บ ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้ความรู้แก่ผู้ป่วย 2. พยาบาลเฉพาะทางจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปตามแต่ละสาขา เช่น พยาบาลห้องผ่าตัด ก็จะเตรียมอุปกรณ์ในการผ่าตัด คอยช่วยเหลือแพทย์ที่ทำการผ่าตัดเป็นต้น 3. พยาบาลบริษัทประกันภัย บริษัทประกันภัยจะรับพยาบาลเพื่อเป็นผู้อนุมัติการเคลมเงินประกัน จะต้องมีความรู้ทั้งเรื่องโรคและเรื่องของระบบประกัน โดยจะคอยเป็นตัวกลางระหว่างโรงพยาบาล คนไข้และบริษัทประกัน 4. พยาบาลอิสระสามารถทำงานดูแลคนไข้ตามบ้าน ดูแลผู้สูงอายุตามบ้านพักคนชรา หรือดูแลเด็กเล็กที่ศูนย์รับฝากเลี้ยง 5. พยาบาลประจำคลินิกเสริมความงาม คอยให้คำปรึกษาแก่ลูกค้าและช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับคลินิกค่ะ
การปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูง Advanced Nursing Practice หรือตัวย่อก็คือ ATP หมายถึงการปฏิบัติการพยาบาลที่ต้องใช้ทักษะและสมรรถนะในการจัดการดูแลผู้ป่วย โดยใช้ความรู้ที่กว้างขวางและลึกซึ้งในการตัดสินทางคลินิกในการจัดการกับผู้ป่วยที่มีปัญหายุ่งยากและซับซ้อน เป็นการปฏิบัติการพยาบาลที่มีคุณลักษณะที่สำคัญ 3 ประการ ได้แก่ 1. มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ Specialization คือเน้นผู้ป่วยเฉพาะกลุ่ม จะมีพื้นที่ในการดูแลผู้ป่วยในโรคต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น โรคความดัน โรคหัวใจ โรคเบาหวาน เป็นต้นค่ะ
2. การปฏิบัติที่ใช้องค์ความรู้มากกว่าพยาบาลขั้นพื้นฐาน Expansion ต้องจบปริญญาโท ต้องทำวิจัยได้ ต้องรู้ขั้นตอนในการทำวิจัย 3. มีความก้าวหน้า Advancement บูรณาการทฤษฎี การวิจัย และความรู้จากการปฏิบัติ ซึ่งได้มาจากการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาทางการพยาบาลในสาขาที่ต้องปฏิบัติ
Advanced Practice Nurse APN ประเภทผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูง มี 4 ประเภทดังนี้ 1. พยาบาลผู้เชี่ยวชาญทางคลินิก Clinic Nurse Specialist CNS คือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทั้งในด้านความรู้และการปฏิบัติในแขนงใดแขนงหนึ่งทั้งคลินิกที่ได้เลือก โดยมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในการดูแลผู้ป่วย ผู้ใช้บริการโดยตรง การพัฒนาคุณภาพของการบริการพยาบาลในสาขาที่ตนเองเชี่ยวชาญ ตลอดจนการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่พยาบาล
2นะคะ พยาบาลเวชปฏิบัติ เป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญที่สามารถประเมินภาวะสุขภาพของผู้ป่วย ผู้ใช้บริการอย่างสมบูรณ์ ให้การวินิจฉัยปัญหาสุขภาพ ให้การบำบัดทั้งโดยการใช้ยาและก็ไม่ใช้ยา ประเมินผลลัพธ์ของการจัดการดูแลผู้ป่วยแต่ละบุคคลที่มีปัญหาการเจ็บป่วยทั้งแบบเฉียบพลันและก็แบบเรื้อรังนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ป้องกันโรค การจัดการกับความเจ็บป่วย โดยสามารถสั่งจ่ายยาเบื้องต้นได้ตามข้อกำหนดค่ะ
พยาบาลวิสัญญีให้การดูแลเกี่ยวข้องกับวิสัญญีได้แก่ การเตรียมและการประเมินผู้ป่วยเพื่อให้ยาสลบทำให้ผู้ป่วยหมดความรู้สึก โดยการให้ยาและเทคนิคทั้งเฉพาะที่และทั่วไป รวมทั้งการสอดใส่เครื่องมือบางอย่าง เพื่อการเฝ้าระวังผู้ป่วย และดูแลหลังได้รับยาระงับความรู้สึก การจัดการกับความปวดเฉียบพลันและเรื้อรัง การช่วยหายใจและการช่วยฟื้นคืนชีวิตค่ะ
พยาบาลผดุงครรภ์คือ พยาบาลผดุงครรภ์ที่เริ่มให้บริการกับหญิงตั้งครรภ์ที่มีภาวะผิดปกติหรือมีภาวะเสี่ยง ทำงานร่วมกับแพทย์ในโรงพยาบาลระดับตติยภูมิ จุดเน้นคือการปฏิบัติหน้าที่โดยการดูแลก่อนคลอด ระหว่างคลอด และหลังคลอด ดูแลมารดา ดูแลทารก และการวางแผนครอบครัว การดูแลนรีเวชในภาวะปกติ